สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายแสนง่ายกันเลยนะคะก็คือแตงกวาผัดไข่คลีนกันนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมแตงกวากันก่อนเนาะนะคะผ่าเลยค่ะ ผ่าโดยประมาณอย่างนี้นะ ล้างให้สะอาดนะคะกับเบกกิ้งโซดานะคะเพราะถ้าเกิดเป็นแตงกวาที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะใส่สาร ใช้สารเคมีในการปลูกนะคะ เราก็เฉียงๆหน่อยนะคะ เราหั่นแตงกวาตามชอบเลยนะคะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นให้เราบุบกระเทียมนะคะเตรียมไว้ เราจะใช้ไข่อยู่ประมาณ3ลูกนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันที่ดีนะคะเข้าร่างกายกัน เราบุบกระเทียมเสร็จแล้วเราไปจัดการกันค่ะ ค่ะเราก็จะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดนะคะกระเทียมให้หอมก่อนแล้วถึงจะใส่ไข่กันค่ะ เทียมเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ หลังจากนั้นตอกไข่ลงไปค่ะ แล้วนะคะผัดไข่นะคะขยี้ไข่กับกระเทียมนะคะ ให้สุกทั้งหมดนะคะ ค่อยๆขยี้เนาะ ให้สุกก่อนนะคะถึงจะใส่แตงกวาลงไปนะคะ ซึ่งการปรุงรสของเราก็จะปรุงรสโดยใช้นะคะซอสคลีนต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำปลาพวกนี้โลโซเดียมทั้งหมดเลยนะคะหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสมีหมดนะ ซึ่งคราวหลังก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์มั่งนะคะที่ใช้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ ผัดไข่ให้สุกอย่างนี้เลยนะคะให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้ใส่แตงกวาที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำซุปนะคะซึ่งเราเตรียมไว้นะคะน้ำซุปมีวิธีทำนะคะในช่องของเรามีวิธีทำอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไป ปิดฝานะคะ เพื่อช่วยให้แตงกวานะคะ สุกไวยิ่งขึ้นนะไฟต่ำเลยค่ะ เพื่อมันจะได้หวานนะ จากผักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันหอยคลีนลงไปนะคะ ข้าวนะคะโลโซเดียมนะคะลงไป แล้วสุดท้ายนะคะ ก็หวานตัวอื่นลงไปก็ได้นะคะ แล้วชิมรสตามชอบเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับผัดแตงกวาไข่แบบคลีนๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ